อุ้ยนี่ทุกคน นี่ถังน้ำมันนะเนี่ย นี่คือถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถังน้ำมันเบนซินอ่ะด้านหลังอ่ะด้านหลังรถนะ อันนี้อยู่ช่วงด้านหลังนะครับ เนี่ยมันไหลลงมาเยิ้มๆอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ครับคราบน้ำมันเลยครับชัดเจนเลยเนี่ย
น่าจะรั่วมานานแล้วมั้ง
โอ้ก็เดี๋ยวล้างถังให้ลูกค้าด้วยในฝุ่นมันก็มีอยู่ในถังทีเดียวเลยนะครับถือว่าล้างถังนะ สีดำปื้อเลย อันนี้จากสีเนี้ยเอาดูสี ทุกคนดูสี อันนี้อยู่ข้างบนนะอันนี้ที่ถ่ายออกมาตอนแรกอันนี้อยู่ก้นนะ ครับสวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ อันนี้มีเบนซ์นะครับ GLA นะครับ คันนี้ครับ W156 ครับ กับอาการว่าไงนะท่าน
มีกลิ่นน้ำมันเวลาจอด สตาร์ทจอดทิ้งไว้อะแล้วออกจากรถไปมีกลิ่นน้ำมัน
น้ำมันเบนซินเหรอ
เยอะมากใช่ครับ
อ๋อ
แล้วลูกค้าก็เข้ามาเช็คดูก็เจอเลย
เจอยัง ไหนดูดิ
เจอครับ
อ๋อ
มันรั่วเต็มเลย
ลูกค้าบอกมีกลิ่นน้ำมันเนาะ
ใช่
กลิ่นน้ำมันเบนซิน <coughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่า น่าจะมีจุดรั่วครับเพราะว่ามีกลิ่นตอนสตาร์ทรถจอดอยู่กับที่นะ พอลงมาจากรถก็มีได้กลิ่นหึงเลยนะครับลูกค้าบอก เดี๋ยวมาดูว่ารั่วจุดไหนนะ เดี๋ยวมาดู น้องเขาบอกว่ามีจุดรั่วเยอะเลย
เยอะแล้ว
โอ้ย โอ้ยนี่ทุกคน นี่ถังน้ำมันนะเนี่ย นี่คือถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถังน้ำมันเบนซินอ่ะด้านหลังอ่ะด้านหลังรถนะ อันนี้อยู่ช่วงด้านหลังนะครับ เนี่ยมันไหลลงมาเยิ้มๆอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ครับคราบน้ำมันเลยครับชัดเจนเลยเนี่ย
น่าจะรั่วมานานแล้วมั้ง
น่าจะรั่วนานแล้ว
รั่วนานแล้วเนี่ยจนมัน
จนมันระเหยไปหมดแล้ว อันนี้คือถังน้ำมันนะ
อันตราย
ก็ส่วนมากตรงนี้จะมีปั๊มติ๊กอยู่นะครับอยู่ด้านบนนะครับแต่รุ่นเนี้ย เปลี่ยนในรถไม่ได้นะต้องยกลงมาดูนะครับต้องยกลงมาถังลงมานะครับ เพราะว่าส่วนมากเห็นปั๊มแตกตัวปั๊มติ๊กนะครับที่อยู่ด้านบนถังนะ แต่พวก204 207เขาจะเปิดได้ด้านบนในรถนะครับแต่รุ่นนี้น่าจะต้องยกถังลงมาครับ ก็เดี๋ยวต้องไปแจ้งลูกค้าก่อนครับแบบนี้ นะครับ ว่าลูกค้าเอาไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ นะครับตอนนี้กำลังถอดถังลงมาลูกค้าอนุมัติมาแล้ว กำลังถอด นี่ครับด้านบนจะมีปั๊มติ๊กอยู่เงี้ย อันนี้ ต้องยกลงมาทั้งถังนี่เลย เห็นไหม ด้านบน นี่ถังน้ำมันทั้งถัง ถังประมาณนี้ครับ GLA นี่มาดู โอ้โห เยิ้มเยิ้มเลยครับคักมากครับดู เนี่ยแตกอะที่ตัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้ำมันนั้นเนี่ย น้ำมันที่รั่วออกมาเนี่ย เห็นไหม
ตัวลิงกับตัวดี
อันตรายครับอย่างเงี้ยครับมันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงครับมันอันตราย ควรรีบแก้ไขเลยครับ อาการแบบนี้นะ ถ้าใครมีอาการอย่างนี้ก็ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวไปดูของใหม่ครับว่า ลูกค้า ของใหม่แท้ปะ
ไม่แท้ครับ
อ๋อลูกค้าเบิกใหม่แท้มานะก็เดี๋ยวไปดูของใหม่ครับ นี่ครับ ของใหม่ แท้เบิกศูนย์นะครับ ของแท้ครับ ตัวเก่าเนี่ยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแกะกล่องไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่ครับ จะมาทั้งตัวอย่างนี้เลยนะครับนี่ พร้อมลูกลอยนะครับทั้งตัวอย่างนี้ตัวนี้รุ่นนี้จะมีฝั่งเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีโอลิงหนึ่งตัวครับนี่ ครับความติ๊ก อยู่ด้านในนะครับ โอลิงนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะของเก่าออกนะครับ ที่รั่วๆนะเยิ้มๆเลยเห็นไหม อู้อันตรายอันตราย ครับ โอเคเดี๋ยวให้น้องเขาลุยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ นี่ด้านหลังถอดเยอะเหมือนกันครับถอดท่อไอเสียมันขวางอยู่แล้ว ท่อไอเสียไปข้างหน้านะ แล้วก็ถอดถังลงเพื่อมาเปลี่ยนตัวเนี้ย นะ นะครับตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วใช่ไหมแทน
ได้ครับ
โหเงาวิ่งเลยนึกว่าถังใหม่ เอ้า มาเปลี่ยนแล้วทีนี้มาถอดเปลี่ยนโอเค นี่ล้างถังล้าง กองชาโคอันนี้คือตัวชาโคดักไอนะ มาเปลี่ยนตัวปั๊มติ๊ก นี่ออกมาอย่างนี้เลย อ้าว ล้างตัว เอาลิงก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เนี่ยถังน้ำมันในถัง
หูแบนเลย
เทออกเอาล้างฝุ่นด้วยวะ
อืม
นะครับล้างให้เก็บๆเลยตอนนี้ นะก็เดี๋ยวเอาของใหม่มาใส่ นะครับของใหม่ <coughs> เทียบกันจัดจะเลย นี่
เนี่ยใหม่แท้
ใหม่แท้ครับเบิกศูนย์เปลี่ยนคือเปลี่ยนครับ ซ่อมคือซ่อมครับ นะ
แตกเลย
แตกมันร้าวแหละร้าวที่ตัวมันเนี่ย
นี่
เนี่ยร้าวที่ท่อเนี่ย
นี่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวท่อแรงดันส่งออก
เราไม่ต้องมาดราม่าว่าทำไมไม่ซ่อมอีกนะ
คุณจะเอากาวมาหยอดเลย
เอากาวมาหยอดไหมล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวหาว่าเปลี่ยนอย่างเดียวอีก ไม่ยอมใจคน โอเคเดี๋ยวให้น้องเขาใส่ครับ
โอ้โห
นะ
ดำ
ดำโอ้กองดำปื้อน้ำมันเฮ้ยถือโอกาสล้างถังให้ลูกค้าด้วยล้างถัง
กอง อะไรหา
เดี๋ยวดำมากเลยนะดูกองทุกคนเนี่ยเวลามันดูดมามันก็จะมากองอยู่ในนี้ครับ เนี่ย ดูดมากอง น้ำมันดูนะ
เทใส่ขวดให้ดู
อันนี้น้ำมันตามจริงใสๆนะตอนนี้กลายเป็นดำไปแล้ว เทใส่ขวดให้ดู อันนี้ก้นๆมาเลยนะก้นที่อยู่ในนี้ ก็ถือว่าล้างถังไว้ในตัวดู
เป็นกองพลาสติก
แล้วดู
กองพลาสติก
เนี่ยถ้ามันไปเข้าหัวฉีดเข้าอะไรมันก็จะไปตันนะครับ เนี่ย โอ้ก็เดี๋ยวล้างถังให้ลูกค้าด้วยในฝุ่นมันก็มีอยู่ในถังทีเดียวเลยนะครับถือว่าล้างถังนะ สีดำปื้อเลย อันนี้จากสีเนี้ยเอาดูสี ทุกคนดูสี อันนี้อยู่ข้างบนนะอันนี้ที่ถ่ายออกมาตอนแรกอันนี้อยู่ก้นนะ โอเคเดี๋ยวไปล้าง ทำความสะอาดเปลี่ยน โอเคครับตอนนี้น้องแทนเขาล้างถังให้เรียบร้อย ล้างด้านในแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ พลาสติกเรียบร้อย ใส่ลิงใหม่เรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังจะยกขึ้นเนาะ นี่ครับยกขึ้นรถเนี่ยดู อยู่ใต้ท้องด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ใช้ไฮดรอลิกยกครับ
เดี๋ยวผมยกนี่ได้
เฮ้ยยกคนเดียวเลยเหรอ
ได้
โหสุดยอดเลยอะทำได้ไงวะ
ไม่หนักถ่ายน้ำมันออกหมดแล้ว
อ๋อถ่ายมันแล้วนี่ ครับด้านล่างก็ล้างแล้วใช่ไหมอาจารย์ ล้างทั้งบนทั้งล่างโอ้โหเอี่ยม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  อ่ะ โอเคเราให้น้องเขาใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีสตาร์ทเครื่องเช็ครั่ว นะครับลบโค้ดลองวิ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ ล้างให้แล้วครับ ขึ้นไป
ไอ้ความยาว
โอเคเดี๋ยวมาว่ากัน อีกที นะครับเรียบร้อยครับ ใส่เสร็จแล้วตอนนี้ ล้างให้สะอาดเรียบ เรียบร้อยครับตอนนี้ นะครับใส่ถังเข้าไปแล้วเติมน้ำมันครับเคลียร์โค้ดเรียบร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องได้แล้ว นี่เร่งดู เช็คลงเช็ครั่วเรียบร้อยครับตอนนี้
ไปมอไซค์ดีกว่า
ก็เดี๋ยวเตรียมรถส่งลูกค้านะครับสำหรับ GLA W156 คันนี้นะครับ กับอาการน้ำมันรั่วนะ ก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับมันถ้าไหลเยอะๆนี่ก็อันตรายนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมรถส่งลูกค้ากัน โอเคครับทุกคนก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ BENZ GLA W156 นะครับกับอาการน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วครับอันตรายเหมือนกันนะครับมีกลิ่นเหม็นเวลาเติมครับเวลาสตาร์ทเครื่อง เดินลงมาจากรถเนี่ยมีกลิ่นเหม็นออกมานะครับลูกค้าก็เลยมาเช็คโอ้โหนองครับข้างล่าง เยิ้มเลยนะครับก็เปลี่ยนเป็นตัวปั๊มติ๊กไปนะครับปั๊มติ๊กพร้อมลูกลอยนะครับแล้วก็ O-ring นะครับ ก็เลือกเป็นของใหม่แท้มานะครับเบ็ดเสร็จก็จบไปหมื่นกว่าๆนะครับรวมค่าแรงรวมอะไรนะครับ ก็เช็คลงเช็ครั่วเรียบร้อยลองวิ่งเรียบร้อยนะครับก็ส่งลูกค้าได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ